Hi สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกิ๊กก็อยู่ที่ปั๊มปตท.เฝ้าไร่นะคะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะไปบึงกาฬกันอีกครั้ง แต่รอบนี้จะไปน้ำตกนะทุกคน เราจะไปที่ไหนบ้างนะคะพี่เมย์
ดูแต่สี
น้ำตกเจ็ดสีกับถ้ำฝุ่นเนาะ
Yeah, I think so.
ประมาณนี้ น้ำตกเจ็ดสีกับถ้ำฝุ่น ประมาณนี้ ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนนะคะ ทุกคน ก็มานั่งรอพี่น็อตค่ะ แล้วก็นั่งกินข้าวรอข้าวโจ๊ก
มานั่งรอพนักงานขับรถ คนขับรถเท่านั้นค่ะ เพราะว่าฉันขับไม่ไหวแล้ว ฉันเหนื่อยมาก
ประมาณนี้เลย นั่งเลย นั่งกดดันมนุษย์ <laughs> นั่งกดดันมนุษย์ เดี๋ยวฉันจะกินอย่างอร่อยอร่อยได้อย่างไร ฮะ ทองแดง เดี๋ยวเด้อ มนุษย์กินก่อนเด้อ สิปันให้กินอยู่ดอก กินบ่เบิดดอก นะมันมีกาบมาด้วยย่าย โอ้ คุณลีนเถอะวะ โธ่ ตอนนี้เราก็แวะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บึงกาฬแล้วนะคะ ก็แวะซื้อส้มตำอะไรไปกินด้วยประมาณนี้ ที่ร้านนี้นะ เห็นไหม ต้องเช็ดกล้องนะ ก็เช็ดแล้วนะ ทำไมมันยังมัว งงมาก ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ น้ำตกเจ็ดสี แต่ว่าเราต้องเดินเข้าไปอีกนะคะ น้ำตกเจ็ดสีอยู่ที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ ที่นี่เลย มากับพี่เมย์แล้วก็พี่น็อตนะคะ ทีมเดิมแต่ว่าพี่เบียร์ไม่มา ไปค่ะ ทุกคนน้ำตกเจ็ดสี ไปกันค่ะ นี่นะคะ ทุกคนเดินมาแล้ว นี่ก็จะเจอน้ำเลย อ่ะ ไปจ้ะ แล้วฉันก็ใส่ผ้าใบมาด้วยนะ นี่ค่ะทุกคนเดินมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเจอแบบนี้ แบบไหนล่ะ แบบนี้แหละ
เป็นหินดินทรายนะ
ว้าว ต้องเดินแบบระมัดระวัง ไม่งั้นลื่นแน่ๆ โอ้ สวยแล้วเนี่ย แค่นี้ก็สวยแล้ว พากลับ <laughs> สวย สวยมากทุกคน นี่ยังไม่ถึงน้ำตกนะ สวย ไปจ้ะ ค่อยๆเดินนะ ต้องค่อยๆเดิน เพราะว่าแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ย ที่ต้องบอกไว้เลยนะทุกคนว่ามันลื่นมากๆ ต้องระมัดระวัง ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง โอ้ สวย ทุกคนมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อู้
นี่อะไรชั้นแรก
น้ำแรงอยู่นะ
ใช่ไหม
อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ทุกคน น้ำแรงอยู่เด้อว่าไม่ได้ โอ้แต่ว่า เราเป็นวันนี้เราบุกเบิกมาเป็นคนแรกหรือเปล่า3 คนแรกหรือเปล่าเราบุกเบิกมาเนี่ย
ใช่
ไม่เห็นคนเลย โอ้ เดินลงเดินลงต้องระมัดระวังนะคะทุกคนมันลื่นมากๆ ชั้นที่1น้ำตกมีทั้งหมด4ชั้น ป้ายบอกมานี่ค่ะทุกคน
มันจะเป็นที่มันเป็นม่านอยู่ตกลงมาสูงๆแล้วอยู่ชั้นไหน
ไปดูใกล้ๆกันค่ะ
ข้ามไปฝั่งนู้นเลยั
ไปก น อู้
ไปชั้นสอง
สวย ฮะน้ำตกเจ็ดสีจังหวัดบึงกาฬชั้นที่1อันนี้พี่น็อตไม่เกี่ยว <laughs> ว้าว สวยมาก ลื่น มันลื่น <laughs> พี่เมย์ระวัง
ไปละเด้อ
ว่าจะเปลี่ยนรองเท้าเถอะ
สวย อ๋อเราต้องเดินผ่าไปเหรอคะ ก็ใส่ผ้าใบนี่แหละค่ะลุยไปเลย ไหนๆก็เปียกแล้ว <laughs> และนี่คือสภาพรองเท้ากี้นะคะ โอ้โห เย้ โอ้สวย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 นี่สวยสวยกว่าวิว <laughs> ทุลักทุเลมาก ตอนแรกก็บอกว่าอยากไปเปโตะ แต่พอมาเจอน้ำตกเจ็ดสีก็ เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนเนาะ ไปค่ะ ชัวร์นะ ทางนี้ชัวร์
มาดูงงด้วย ไปเดิน
สวยมาก ในอุโมงค์นะคะ <laughs> นี่นะคะเดินผ่านอุโมงค์ไป ไปจ้ะอุ้ยชนกิ่งไม้ ดีนะที่เราเตี้ยไม่ต้องก้มเยอะใครสูงก็ก้มเยอะๆหน่อยนะคะ อ๋อมันเป็นบันได ชั้นที่ฮะชั้นที่3เอ้าก็แสดงว่าเมื่อกี้ชั้นที่2ต่อไปเราจะขึ้นชั้นที่3กันนะคะ ไป ชั้นที่ 3วังสองนาง
กดยังนี่
นี่คือชั้นที่3โห อันตรายน้ำลึก
ลงไม่ได้ที่ถ่ายได้ข้างนอกอย่างเดียว
โอ้ เออ ยัก ไปเลยจ้า พี่ระวัง เดินง่ายๆเดินง่ายครับเดินง่าย โอ้ สวยมาก โอ้ สวย ทุกคน สวยมากนี่คือชั้นที่3ของน้ำตกเจ็ดสีนะคะทุกคนแต่ว่าน้ำก็คือไม่สามารถลงเล่นได้เพราะว่ามันเป็นน้ำลึกแล้วก็แรงมากๆค่ะทุกคนโอ้โห
ถ่ายตรงนี้ก่อนอ่ะ
สวย
ถ้าอยู่ไม่ต้องเอา
สวยมากทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปถ่ายตรงนี้แต่ว่าเราจะไม่เดินเข้าไปลึกนะเพราะว่าน้ำมันอันตรายเราจะเดินใกล้ๆ โอ้ยสวย โอ้ยทำไมมัน happy อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวไปเราจะไปทานข้าวกันนะคะทุกคนเราเอาส้มตำมา เราจะไปทานข้าวอุ้ยกล้อง เฮ้ย <laughs> เห็นไหมเราจะไปทานข้าวกันนะคะเราก็สั่งส้มตำมาได้ยินไหมเนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกไปกินข้าวกัน ไปกัน ต่อไปเราก็จะขึ้นไปชั้น4กันนะคะทุกคนโอ้โหน้ำฉ่ำมาก ทุรักทุเล
โอ้ my god สูงแค่
ขึ้นบันไดนะทุกคนชั้น4ไปจ้ะ
โอ้ย
อิ่มแล้วทุกคนเราก็จะเดินเล่นต่อ ไปค่ะ
มือเบอร์กี้
<laughs> จับไปถ่ายไปไม่ได้ไม่งั้นตกแน่ๆขออนุญาตปิดก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะไปชั้นที่ พี่น็อตชั้นที่เท่าไหร่
ชั้นที่สี่ค่ะ
ต่อไปชั้นที่4นะคะทุกคน
ใช่
ชั้นที่4ไปกันต่อ โอ้ สวย สวยมาก ทุกคน ดูนี่ นี่นะคะชั้นที่4ของน้ำตกเจ็ดสีค่ะทุกคน สวยมาก เอ้ย น้ำตกเจ็ดสี โอ้ สวย ไปข้างในตรงนี้นะคะไปกันค่ะเพราะตรงนี้มันเดินได้ ระวังลื่นนะพี่ สวยอ่ะ เราจะไปนั่งตรงนั้นถ่ายวิดีโอกันอีกไหม ตอนนี้กี้ก็ถอดรองเท้านะทุกคนเพราะเราจะเดินเข้าไปสวยมากพี่ โอ้โห
เป็นน้ำตกที่สวยอลังมากค่ะทุกคน ใครที่ไปเที่ยวจังหวัดบึงกาฬกี้ขอแนะนำน้ำตกเจ็ดสีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการท่องเที่ยวน้ำตกเลยค่ะ จริงๆแล้วจังหวัดบึงกาฬนะเป็นจังหวัดที่มีน้ำตกเยอะมากๆ
นะคะ
สวยน่าไปทุกที่เลยอ่ะทุกคน ใครจะมานะคะ แนะนำให้ใส่รองเท้ากันลื่น
ให้
เอาแบบที่มันกันได้จริงๆอ่ะทุกคน คือพื้นมันลื่นจริงๆนะ แต่ถ้าได้ขึ้นไปแล้วเห็นวิวแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้มาค่ะโอเคค่ะทุกคนต่อไปกี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวฮีลใจที่น้ำตกถ้ำฝุ่นจังหวัดบึงกาฬนะคะ
แล้ว โอ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย